รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ ชาวส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะคะกับดิฉันดาวอภิสราค่ะเราจะพบกันได้เป็นประจำนะคะพร้อมด้วยความรู้และก็สาระเกี่ยวกับเรื่องของการสหกรณ์ค่ะคุณผู้ชมคะการแปรรูปและการส่งออกผลิตผลทางการเกษตรถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าจะช่วยยกระดับราคาผลผลิตไม่ให้ตกต่ำค่ะอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตด้วยนะคะโดยการนำมาแปรรูปเป็นอาหารในระดับอุตสาหกรรมค่ะดังเช่นสหกรณ์การเกษตรเพื่อการแปรรูปและการส่งออกจังหวัดตราดจำกัดที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นค่ะเราไปติดตามสาระดีๆในช่วงทั่วถิ่นแดนสหกรณ์กันก่อนค่ะ
ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้เรายังอยู่กับคุณจรินทร์ภูสนาพิบาลคุปปราชญ์สหกรณ์แห่งเมืองตราดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ทราบกันแล้วว่าสหกรณ์ที่จะเข้มแข็งนั้น ผู้นำและสมาชิกจะต้องปฏิบัติดี ตามหลักอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์นะคะ และสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้แนวทางการสร้างความเข้มแข็ง ให้ขบวนการสหกรณ์ด้วยการสร้างเครือข่ายสหกรณ์ค่ะ จะมีแนวทางอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณจรินกันเลยค่ะ
เครือข่ายของเราขบวนการของเราเนี่ย คำว่าสหกรณ์เนี่ยมันต้องไปทั่วหมดเลยถึงทุกชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันการมีความสามัคคีในหมู่คณะเราสามารถที่จะทำโครงการอะไรขึ้นมาผมบอกว่าถ้าเขาผลิตคุณภาพดีสหกรณ์ทุกจังหวัดเข้มแข็งผลิตของดีแล้วไปส่งเข้าแค่นี้ท่านผลิตไม่ทันแล้วด้วยซ้ำเพราะเรามีตลาดอยู่ทุกจังหวัดทุกชุมชนท่านมีหน้าที่ผลิตคนหนึ่งมีหน้าที่ส่งมันก็กระจายงานกันไปอย่างนี้จะทำให้เราเข้มแข็งและยั่งยืนและอะไรลดต้นทุนผมอยากให้เขามาดูว่าเราทำได้ เขาจะไม่เห็นถ้าเขาไปอบรมกันหรือมีการประชุมสัมมนากันในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเห็นแต่โรงแรมใหญ่ๆมาถึงก็พูดเขาหมดไป ต้องให้เขามาเห็นของจริงเลยเราทำเนี่ยเราสู้ได้เราทำได้ผมบอกเราไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาเราสู้กับตัวเราเองทำยังไงจะให้ตัวของเขาเนี่ยเข้มแข็งอย่าไปแข่งกับเขาเลยเรามาแข่งกับอยู่บ้านใครบ้านมันทำให้เข้มแข็งแล้วเรามาช่วยกันถ้าเรามารวมตัวกันเนี่ยทุกสหกรณ์เข้มแข็งอะไรกันหมดเนี่ย เรามาช่วยกันซื้อช่วยกันขายช่วยกันกินไอ้ส่วนนอกก็ส่งนอกก็ส่งไปถ้าเรามีขบวนการเราเนี่ยมาช่วยกันขับเคลื่อนเนี่ย ทุกชุมชนอย่างเนี้ยผมเห็นทางแล้วว่าสหกรณ์แล้วก็ชุมชนเนี่ยจะยั่งยืนและเข้มแข็งแล้วมาช่วยกันเรามีต้นทุนคือคนแต่ไอ้ห้างใหญ่ๆมามีต้นทุนใครคือเงินเขาจะทำห้างเดี๋ยวเดียวว่าทำเสร็จแล้วห้าหกเดือนนี้เขาพร้อมที่จะเปิดแต่เรามีคนที่กินต้องใช้ทุกวันต้องกินอยู่ทุกวันเนี่ยเราไปสนับสนุนให้เขาอย่างสหกรณ์การเกษตรก็ตามกลุ่มอะไรต่างๆก็ตามพอมีเงินกู้มีเงินอะไรเดินเข้าห้าง ถ้าเรามาเป็นผู้ขายซะเองเป็นผู้ค้าซะเองเนี่ย ชุมชนจะเข้มแข็งและผลิตอะไรได้เรามาช่วยกันอย่างที่ผมว่าอย่างเงี้ย ครับเอามาใส่ให้พวกเราแล้วเงินจะไม่หนีไปไหน
คุณผู้ชมคะ นอกจากจะสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์ด้วยการสร้างเครือข่ายสหกรณ์แล้ว เราจะต้องทำให้เครือข่ายสหกรณ์ของเราเนี่ยเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไปอีกด้วยนะคะ ส่วนจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ปีนี้เป็นโอกาสดีนะฮะที่ว่าสหกรณ์เรา เข้าวาระแห่งชาติอันนี้ทางกรมส่งเสริมเขาก็มาหันดูขบวนการสหกรณ์มาเติมพลังให้ขบวนการสหกรณ์ของเราเนี่ยเข้มแข็ง นะซึ่งจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ทางกรมส่งเสริมก็แนะนำว่าเราเนี่ยทำกลุ่มทำเครือข่ายของเราเนี่ยตอนนี้มันต้องลุกไปข้างหน้าแล้วนะฮะมันต้องเติมอาวุธ เสริมพลังกันอย่างเยอะแยะถ้ามานี่มันก็จะได้เสริมพลังทางความคิดต้องมีความสามัคคีกันนะสร้างความเข้มแข็งให้ขบวนการสหกรณ์เราต้องมาเครือข่ายกันทั่วประเทศเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ต้องเป็นการที่เราต้องรวมตัวกันสามัคคีให้เกิดพลังสหกรณ์เป็นเกลียวเชือกแต่ว่าเชือกเนี่ยมาเอาเส้นเดียวมันไม่ไหวแล้ว ต้องรวมกันเยอะๆทำให้มัน เหนียวแน่น นะครับถ้าเรามาช่วยกันเนี่ยผมบอกใน อุดมการณ์และหลักการของสหกรณ์เนี่ยมันดีแต่เราไม่ได้ค่อยได้ทำกันวาระแห่งชาติขึ้นมาแล้วเราจะเปิดการค้าเสรีเราจะวาระแห่งชาติเราจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเวลานี้เกษตรกรเรามาช่วยกันอย่างนี้ ผมว่าประเทศไทยนี่เป็น ที่ว่าจะทำอะไรมันก็ยังประสบความสำเร็จเพราะดินดีน้ำดีเติมความขยันลงไปอย่างเดียวนี่ก็ชาวบ้านก็จะมีความสุข
คุณผู้ชมทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเครือข่ายสหกรณ์ของเราจะเข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้นั้น ทุกสหกรณ์ก็จะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มารวมตัวกันด้วยความสามัคคี เพื่อให้เกลียวเชือกสหกรณ์ของเราเข้มแข็งและก็เหนียวแน่นตลอดไปค่ะสำหรับทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดดีๆจากคุณจรินทร์วันนี้สวัสดีค่ะ
ขบวนการสหกรณ์เราเนี่ยวาระแห่งชาติแล้วจะต้องทำอะไรดีๆต่อแผ่นดินชาติบ้านเมืองบ้างนะว่าเราอย่าไปทำเพื่อตัวเราให้องค์กรเราเนี่ยเข้มแข็งเพื่อชาติบ้านเมืองและลูกหลานเราจะได้อยู่ได้รอดผมอยากจะ ฟื้นฟูขบวนการสหกรณ์ขึ้นมาใหม่ว่าทำยังไงพวกเราจะรวมตัวกันได้และทำความเข้มแข็งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องและขบวนการต่างๆเนี่ยมาช่วยกัน นะทำให้เข้มแข็ง มันต้องสู้นะอย่าไปเป็นทาสเขาเราต้องมาร่วมมือกันจริงๆแล้วก็มาอย่าไประแวงกัน ก็ไม่มีอะไรที่เหนือไปจากระบบสหกรณ์แล้วที่ผมทำมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋มารายงานตัวกับคุณผู้ชมแล้วนะคะ แล้ววันนี้เอ๋ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อการแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราดจำกัดค่ะ โอ้โห แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามีทั้งการแปรรูปและยังมีการส่งออกอีกด้วย ว่าแต่จะแปรรูปอะไรและส่งออกไปที่ไหน เดี๋ยวตามเอ๋ไปหาคำตอบด้านในกันเลยค่ะ ตามเอ๋มาเลย โอ้ยทุเรียนนี่หอมจังเลยอยากกินจังเลยอ่ะท่านสกจอยู่นี่พอดีงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปขอความรู้และแอบเนียนๆขอทานทุเรียนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมตามเอ๋มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านสกจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สมาชิกแหมกำลังคุยกันอยู่เลยงั้นเดี๋ยวขอคุยด้วยคนละกันนะคะปกติเนี่ยท่านสกจมาแบบนี้บ่อยเลยหรือเปล่าอะคะ
มาบ่อยค่ะ เพราะสหกรณ์เนี่ยก็ทำเรื่องของธุรกิจครบวงจรนะคะ เราต้องมาแนะนำส่งเสริม
อ๋อ
ถ้าพี่ไม่มาก็จะมีลูกน้องมาทุกอาทิตย์ทุกวันนะคะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะอย่างนี้เนี่ยนะคะเอกขอถามเลยละกันค่ะท่านสกจว่าทำไมถึงเกิดการแปรรูปหรือว่าการส่งออกในสหกรณ์แห่งนี้เกิดขึ้นล่ะคะ
เนื่องจากผลผลิตล้นตลาดนะคะ ทุกๆปีเห็นไหมคะน้องเอ๋หนังสือพิมพ์จะลงข่าวว่ามีเกษตรกรนำผลผลิตไปเท
ค่ะ
ที่ถนนนะนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนในการขนส่งผลไม้
อ๋อก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เราขายทุเรียนแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เราขายทั่วไปขายเล่นะครับเราก็ไปขายที่จันทร์ไปขายแถวปากแซงหรือว่าไปขายมีรถมีรถมาตัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัดตัดที่สวนนะครับแล้วก็ถูกกดราคาตลาดไม่แน่นอน
อ๋อ ค่ะ
บางทีไปปากแซงของเข้ามากขายไม่ได้
อ๋อ
ก็วิ่งกลับมาพรุ่งนี้ค่อยไปขายใหม่อะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้เนี่ยเราก็มาขายผลไม้ให้กับทางสหกรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจมาขายที่สหกรณ์ล่ะคะ
หนึ่งใกล้บ้าน
ใกล้บ้านสะดวก
สะดวกครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว
ค่ะ การที่สหกรณ์เนี่ยนะคะเขารวบรวมผลไม้จากสมาชิกนำมาแปรรูปเนี่ยมีประโยชน์ต่อสมาชิกยังไงบ้างคะพี่
ความมั่นคงในด้านตลาดความแน่นอนนะครับ
อืม
และคิดว่า การแปรรูปเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลผลิตที่ตกตกเกต
ทางสหกรณ์จังหวัดเองได้ให้การสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมในเรื่องนี้กับทางสหกรณ์การเกษตรแห่งนี้ยังไงบ้างอะคะ
ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็มีเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์
ค่ะ อืม
สนับสนุนให้สหกรณ์เนี่ยมาดำเนินธุรกิจดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ดีอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิก
ค่ะ
ให้กู้ดอกเบี้ยต่ำค่ะ
อืม แล้วอย่างจุดเด่นของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราดแห่งนี้เนี่ยนะคะ ท่านสกจมองว่ามีจุดเด่นคืออะไรคะ
จุดเด่นคือในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยเขาสามารถที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้ทั่วประเทศนะคะเพราะในฤดูของผลผลิตของของภาคตะวันออกเนี่ยเมษาถึงมิถุนายนนะคะเขาก็รวบรวม้ทุเรียนของที่นี่แต่หลังจากนั้นนะคะมีทุเรียนของภาคใต้ของภาคอื่นที่มีก็มาขายได้ตลอดค่ะ
ค่ะ โอ ค่ะ อืม โอ้
เราให้ความสำคัญกับสมาชิกสหกรณ์เป็นหลักแต่เกษตรเกษตรกรทั่วไปเราก็ยินดีซื้อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม แสดงว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภาคตะวันออกแล้ว
ไม่จำกัดค่ะ
ขอแค่คุณมีผลผลิตก็สามารถมารั่บมาขายที่นี่ได้ใช่ไหมคะโอ้โหดีจังเลยค่ะ
ใช ใช่ค่ะใช่
เป็นการช่วยเหลือในวงกว้างเลย
ค่ะ
แล้วแบบนี้พี่พลคะ นอกจากการที่ทางสหกรณ์เนี่ยเขาช่วยเหลือเราทั้งในเรื่องของอาชีพการเงินต่างๆแล้วเนี่ย
ครับผม
เรายังได้แนวคิดอะไรบ้างคะในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เขาได้สอนอะไรเราบ้างคะ
เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะสอนเพราะว่าสหกรณ์เราก็จะมีในอนาคตอันใกล้ก็ให้ความรู้นะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมการผลิตให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกเราจะได้มีมาตรฐานนะในการกระบวนการผลิตของเราไม่ว่ามังคุดไม่ว่าทุเรียนนะครับการทำเกษตรอินทรีย์
อื ม ค่ะ ค่ะ
การใช้สารอินทรีย์มาทดแทนสารเคมีนะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคแล้วก็ตัวเกษตรกรเองอันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับที่ผมคิดว่าต้องมีองค์กรหรือพี่เลี้ยงนะคอยให้ความรู้คำแนะนำวิธีการกับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆนะครับสหกรณ์ของเราจะมีงบประมาณนะครับจากหน่วยงานหรือว่าของเราเองที่ตัดตัดไว้เป็นกองทุนไว้นะฮะอย่างสพพหกมาให้ความรู้จากเกษตรนะครับก็ทำให้ผมว่า เกษตรกรจะดีขึ้น
อืม คือยืนยันและการันตีเลยว่าทุกวันนี้การมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะพี่พล
ใช่ครับผมใช่
โอ้โห ฟังแล้วดีจังเลยค่ะ ด้านหลังของเอเนี่ยทุเรียนเยอะมากเอว่านะคะ เราจะต้องขายให้หมด แต่ถ้าเกิดว่าขายไม่หมดเนี่ยอาจจะเกิดภาวะผลไม้ล้นตลาดแย่แน่เลยค่ะ แบบนี้เนี่ยให้เอช่วยทานดีไหมคะ จะได้ไม่ล้นตลาดไงคะโอ้ย
โอ้ยน้องเอ๋ไม่ต้องตกใจค่ะเราทำเป็นทุเรียนแช่แข็ง
ฮะ เดี๋ยวก่อนอะไรนะคะ
ทุเรียนแช่แข็งค่ะส่งออกประเทศจีน
ทุเรียนแช่แข็ง
ค่ะ
โอ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะค่ะ แล้วแบบนี้แช่แข็งทานแล้วไม่เสียวฟันเหรอคะ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันแข็งแล้วมันจะทานได้เหรอคะท่านสกจ
ผู้จัดการช่วยน้องเอ๋ตอบได้เลยว่าทำยังไง
ต้องไปถามท่านผู้จัดการใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านสกจ
ค่ะ
และก็พี่สมาชิกมากเลยนะคะ ที่คุยกับเอในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ที่มือที่มือ
ที่เรามาขายสหกรณ์เพราะเราคิดว่า สหกรณ์เนี่ยต่อรองกับพ่อค้าได้เรามาส่งสหกรณ์เนี่ยมันทำให้ของในตลาดน้อยลงผมเป็นสมาชิกตั้งแต่เริ่มแรกเลยคิดว่าผลไม้เรามีปัญหาทุกปีมันจะมีช่วงหนึ่งที่ราคามันตกรวมตัวกันเพื่อมาขาย สหกรณ์ก็มีการ อบรมมีการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มสมาชิกถ้ามันมีโรคระบาดหรืออะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนความรู้กันว่าใช้วิธีแก้ยังไงขอเชิญชวนนะทุกปีก็คือ ให้พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะเข้ามาเป็นสมาชิก สหกรณ์ร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ ร่วมกันขายผลผลิตของเรา
ตอนนี้เอกก็มาเจอกับผู้จัดการสหกรณ์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้จัดการคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอกได้มีโอกาสคุยกับสมาชิกค่ะ เขาพูดถึงเรื่องของทุเรียนแช่แข็ง ซึ่งเอกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทุเรียนแช่แข็งคืออะไรอร่อยหรือเปล่าคะ
ทุเรียนแช่แข็งที่นี่นะฮะ เป็นทุเรียนที่เราทำส่งเมืองจีน
ค่ะ
คือเป็นการตอบโจทย์ ที่ว่า ประเทศไทยนี่ส่งทุเรียนอ่อนไปขายประเทศจีนเยอะมากนะฮะก็มีนักธุรกิจจีนกลุ่มหนึ่งต้องการฉีกแนวนะฮะเอาทุเรียนที่สุกแล้วแกะแล้วก็ฟรีซแช่แข็งเป็นเม็ดๆเอาไปขายในประเทศจีนระยะหลังนี่เอาไปแปรรูปเป็นเยอะมากเป็นไอติมเป็นขนมสอดไส้อะไรต่างๆนี่เยอะมากอาจจะเห็นว่าทุเรียนมันมากมายก่ายกองที่นี่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันตลาดมันกว้างใหญ่ไพศาล
ค่ะ โอ้
เราทำทุเรียนปีหนึ่ง
ค่ะ
เยอะมากๆนะที่จะส่งประเทศจีนโดยที่เราเอาทุเรียนที่ว่าทรงไม่สวยแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ส่งไปขายซึ่งเป็นการช่วยพยุงราคาทุเรียนไม่ให้ตกต่ำนะ
แสดงว่าตลาดส่งออกเนี่ยเป็นประเทศจีนเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ครับโดยโดยเนื้อแท้นี่คนจีนชอบทุเรียนอยู่แล้วยิ่งไปเป็นแบบทุเรียนที่กินอร่อยให้เขาเนี่ย มันก็ ตลาดกว้างนะ
ค่ะ
แล้วก็ยอดการสั่งซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
สั่งจนเราทำไม่ทันนะ
ทุเรียนแช่แข็งเนี่ยก็คือทุเรียนที่แช่เพื่ออยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ยังคงความอร่อยไว้อยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ คือเราเอาทุเรียนที่สุกเต็มที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
จนแกะง่ายๆนะฮะพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะเกือบจะเป็นปลาร้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาฟรีซน็อกที่อุณหภูมิลบสามสิบห้าเสร็จแล้วเราก็มาแพ็คกล่องแล้วก็เอาไปส่งขายประเทศจีน
อย่างที่อยู่ด้านหลังของเอ๋นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ก็กำลังแกะเอาเนื้อออกจากลูกเพื่อที่จะเอาไปแช่แข็ง
ต้องมีการคัดขนาดด้วยไหมคะลูกเล็กลูกใหญ่
ขนาดเราไม่ได้คัดฮะคัดแต่ความสุกถ้ามันสุกไม่ดีพอเนี่ยก็แกะไม่ออกถ้าสุกดีพอก็แกะง่ายก็ทำงานง่ายต้องให้ทำงานง่ายที่สุดอะเพราะว่าเพื่อจะให้ต้นทุนค่าแรงเราต่ำที่สุด
ค่ะ จริงๆแล้วผลไม้สดๆเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วทำไมเราถึงต้องแปรรูปให้วุ่นวายด้วยล่ะคะ
ผลไม้สดก็มีข้อจำกัดนะในการที่จะขนส่งไปถึงผู้บริโภค
ค่ะ
ให้อยู่ในสภาพความสดนั้นๆ
ค่ะ
แล้วผลไม้สดก็มีช่วงความสดอยู่ในปีหนึ่งไม่กี่วันนะฮะนอกเหนือจากวันนั้นๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแปรรูปเพื่อที่จะให้มีรสชาติที่ดีของของผลไม้นั้นๆเนี่ยไปตอบสนองผู้บริโภคในเวลาอื่นเวลาเนี่ยมันมีในรอบปีมันมีหลายเดือนผลไม้สดอาจจะมีแค่เดือนเดียวสองเดือนใช่ไหม
ค่ะ
เราตอบโจทย์อีกสิบเดือนนั้นๆนะ
อื
นะ
แต่ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะขึ้นชื่อแล้วก็ได้การรับรองเลยว่าเป็นการแปรรูปที่ได้มาตรฐานอยากทราบว่ามาตรฐานยังไงบ้างอะคะ
เราก็พยายามพัฒนาขึ้นมาให้เป็นระบบมาตรฐานสากลที่ทั้งในวงการอาหารวงการอุตสาหกรรมยอมรับ ต้องไปขั้นนั้นให้ได้ครับ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะเราต้องมีการส่งเสริมสมาชิกในเรื่องของความรู้ตั้งแต่การปลูกในไร่ในสวนเลยหรือเปล่าคะเพื่อให้ได้มาตรฐาน
ทุกอย่างมันมันเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะ
ค่ะ
การจะผลิตสินค้าแปรรูปให้มาตรฐานให้มีคุณภาพได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการผลิตจากในไร่ในสวน
ค่ะ
ให้มันเหมาะสมให้มันถูกเวลาให้มันมีคุณภาพที่เหมาะสมเราก็สื่อสารกันตลอดนะเพื่อที่จะให้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็สมาชิกได้เงินจากการเพาะปลูกได้เงินจากการผลิตผลไม้นั้นๆให้มันเป็นเงินมากที่สุดนะแล้วก็พยายามให้เขาได้เงินมากที่สุด
ค่ะ อืม อืมแล้วอย่างนี้เราต้องมีการส่งเสริมหรือว่าให้ความรู้กับเขายังไงบ้างนะคะในการปลูกในไร่ในสวนเนี่ย
คือเราเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะฮะ
ค่ะ
เรียนรู้จากการทำงานจริงวิชาแบบนี้หรือว่าความรู้แบบนี้นะมันต้องมาจากความ การทำงานจริงๆนะฮะการซื้อขายจริงการปฏิบัติจริงมันถึงจะเป็นที่มาของการแนะนำที่ถูกต้อง
ค่ะ นอกจากเราต้องให้ความรู้สร้างความเข้าใจและคอยสื่อสารอยู่เสมอๆซึ่งจริงๆแล้วสมาชิกเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยแล้วแบบนี้เนี่ยมีหน่วยงานไหนที่ให้การส่งเสริมเราในเรื่องนี้บ้างอะคะ
เยอะมาก กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็มาช่วยเรานะแล้วก็มีหน่วยงานเกษตรจังหวัด
ค่ะ
จังหวัดตราดเองก็ลงมาช่วยนะให้งบประมาณให้อะไรต่างๆมาให้เราใช้ให้เงินทุนมาหมุนเวียน
แล้วสมาชิกเนี่ยนะคะเขาจะได้รับประโยชน์อะไรจากการที่เราเนี่ยนำสินค้าหรือว่าผลไม้เนี่ยมาแปรรูปอะคะ
ผลไม้ที่ตกเกรดแทนที่จะขายทิ้งเป็นถูกๆสินค้าราคาต่ำแล้วก็ซื้อในราคาที่สูงขึ้นมาแล้วผลไม้ที่ที่เราเอามาแปรรูปแล้วเนี่ย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยนะฮะทุกคนได้เงินเพิ่มจากการแปรรูปเนี่ยเยอะมากนะฮะในทุกกระบวนการทั้งการขนส่งทั้งแรงงานทั้งการอุปโภคบริโภคที่ที่แรงงานมาใช้จ่ายเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเงินเข้ามาประเทศไทยหมดเลย
ค่ะ
โดยที่เราเอาสินค้าแปรรูปไปขายประเทศจีนนะฮะ
ค่ะ
เราดึงเงินจากประเทศจีนวันหนึ่งเข้า จังหวัดตราดหลายสิบล้านนะต่อวันนะไม่ใช่น้อยๆนะ
มีผลไม้อย่างอื่นที่เราแปรรูปเป็นประจำตลอดปีไหมอะคะ
ก็มาบางช่วงเราก็แปรรูปเงาะนะเป็นเงาะกระป๋องมั่งเป็นมังคุดแช่แข็งอาจจะมีขนุนมีสับปะรดมีกล้วยอะไรต่างๆเรากำลังพัฒนาอยู่ซึ่งมันต้องใช้เวลานิดนึงครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยนะคะเอ๋มาถึงที่นี่เนี่ยจะมีโอกาสได้ทานไหมคะเนี่ยผู้จัดการ
ก็เดี๋ยวไปข้างนอก
โอ้ โหดีเลยค่ะงั้นยังไงก็ตามนะคะก่อนที่เอ๋จะได้ชิมเอ๋ต้องขอกล่าวขอบพระคุณท่านผู้จัดการมากเลยค่ะที่ให้ความรู้กับเอ๋ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะคุ้มจริงๆเลยที่วันนี้เอ๋มาถึงจังหวัดตราดค่ะเพราะว่าเอ๋ได้รับความรู้มากมายเลยทั้งในเรื่องของการบริหารงานอย่างครบวงจรการแปรรูปสินค้าให้ได้มาตรฐานซึ่งเป็นการช่วยสมาชิกในการแก้ไขปัญหาภาวะผลไม้ล้นตลาดแบบนี้แถมยังเป็นการสอนสมาชิกให้รู้จักการช่วยเหลือตนเองและมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปแบบของสหกรณ์อีกด้วยล่ะค่ะ
การบริหารการแปรรูปและการส่งออกที่ได้มาตรฐานนะคะคุณผู้ชมของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการแปรรูปและส่งออกจังหวัดตราดจำกัดนั้นที่เขาประสบความสำเร็จค่ะก็มีการใช้วิธีการต่างๆนะคะโดยการส่งเสริมให้สมาชิกนั้นมีการจัดการการปลูกที่ดีแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำด้วยการส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสานค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยเหลือสมาชิกเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ในสถานการณ์ที่ผลไม้ล้นตลาดอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมส่วนในช่วงนี้ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์รอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์พาคุณผู้ชมมาที่โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประสานความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์กับกรมประมงนะคะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมภูผาพึ่งรีสอร์ทจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้เข้าร่วมได้แก่ คณะผู้บริหารของกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมประมงค่ะ คุณผู้ชมคะ สหกรณ์ประมงเป็นหนึ่งในเจ็ดประเภทของสหกรณ์นะคะ และประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลได้ใช้การประมงเป็นอาชีพหลักในการดำรงชีวิตและเลี้ยงครอบครัว แต่ว่าในปัจจุบันสมาชิกสหกรณ์ประมงประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำดิน โรคเกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆ รวมถึงวิธีการเพาะเลี้ยง การบริหารจัดการ การแปรรูปและการตลาดค่ะดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวสหกรณ์ประมง กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อปรึกษาหารือกันในการหาแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ทำอาชีพประมงค่ะ ซึ่งกรมประมงนั้นมีภารกิจในการดำเนินการศึกษาค้นคว้าสำรวจวิจัยวิเคราะห์ทดลองในด้านวิชาการทุกสาขาวิชาการของประมงเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพประมง ตลอดจนทำการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอาชีพที่เกี่ยวกับการประมงของประเทศให้เจริญก้าวหน้าค่ะ ดังนั้นการประชุมครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทั้งสองหน่วยงานได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และบูรณาการในการทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพประมง ซึ่งเป็นฐานรากของการพัฒนาประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ นับว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสหกรณ์ประมงในประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนจริงๆค่ะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ขอตัวไปร่วมหาแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสหกรณ์ประมงกันก่อนนะคะ และสัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงตอบจดหมายแล้วก็ไปรษณียบัตรจากคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้ทีมงานเลือกไปรษณียบัตรมาสองฉบับเช่นเคยนะคะ ฉบับแรกมาจากคุณน้ำพึ่งแสนปันตาจังหวัดนนทบุรีค่ะ เขียนมาบอกว่าติดตามรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาทางช่อง เอ็น บี ที และทำให้รู้สึกถึงความสำคัญแล้วก็คุณค่าของสหกรณ์มากขึ้นนะคะ อีกทั้งยังได้รับความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งฉบับมาจากคุณสันติมณีชาติค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานีบอกว่ารายการนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งกับชาวสหกรณ์และผู้สนใจ ได้แนวคิดที่จะพัฒนาต่อเนื่องอีกหลายคนช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่รายการต่อไปด้วยนะคะ สองท่านนี้ก็จะได้รับเสื้อที่ระลึกสวยๆนะคะ จากทางรายการของเรา ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือติชมรายการนะคะ สามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ การพัฒนาอุตสาหกรรมการแปรรูปผลไม้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่จะเพิ่มความหลากหลายและก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ได้มากกว่าการรับประทานสดนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาพบกับความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสหกรณ์ได้ใหม่ กับรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาค่ะ วันนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย